รถกระบะไม่เกินสองแสนเนี่ยมีไหมเนี่ย
มีเลยคันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่ เก็บงานเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อย ทีแรกว่าจะไม่เก็บนะ จะขายตามสภาพเห็นแล้วอดไม่ได้ กับ Isuzu สองจุดห้า ไฮเลนส์เด้อ โกซีรี นะครับ ปี ศูนย์แปด เดี๋ยวเรามาดูกันเลย เริ่มจากด้านหน้าตัวนี้จะได้ตัวไฟโปรเจคเตอร์นะครับบังโคลนขนาดใหญ่นะครับ ตัวนี้บันไดข้างกระจกมองข้าง ปรับพับด้วยระบบไฟฟ้าแล้ว สีเดิมๆเลย มันจะมีริ้วรอยผ่านการใช้งานมานิดหน่อยนะครับ เศษหินกระเทาะ ได้ล้อแม็กขอบ สิบหก นิ้วยางปี สองพันยี่สิบ แต่ดอกยางยังลึกอยู่เลยนะครับ ด้านหลังนี่กันชนด้านหลังมันจะมีริ้วรอยแบบนี้ หาคนที่รับได้นะครับ ผมขายในราคาไม่แพงเอาไปเก็บงานเอานะครับ อันนี้เก็บสีเก็บรายละเอียดมาให้เรียบร้อย กระบะไลเนอร์เดิมจากโรงงาน เม็ดอาร์คด้านหลังนะครับ รถไม่มีอุบัติเหตุหนัก สีเต็มคันเลยนะครับ ภายในนี่ค่อนข้างกริบเจ้าของเก่านี่ดูแลรักษามาเป็นอย่างดี เม็ดอาร์คโครงสร้างต่างๆนะครับ รถไม่มีอุบัติ